สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แฟนคลับ ผู้มีอุปการะคุณที่ติดตามช่องอาวแท็กซี่หนุ่มบ้านนา หลายประเทศเด้หมอ
เออ แม่นอยู่
หลายประเทศ บ่ว่าสิเป็นฝรั่งเศส เยอรมัน ออสเตรเลียก็มี อเมริกา แคนาดา
หลายรัฐนั่นเนาะ
ฮ่องกง
เกาหลี
เกาหลีใต้
ญี่ปุ่น
เออ ที่รัสเซียก็มีเด้ ห่วย อิรักก็มีแหม เออ อิสราเอลมันนั่น
รัสเซียบ่อยากไปปานใดวะ
<laughs> รัสเซีย เพิ่นยังมีเวลาเบิ่งเฮาอยู่เด้
โอ้
แสดงว่าก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังดอก
เนาะ แม่น
เออ เฮาอยู่ ก็เรื่องของการเมือง
การเมือง เรื่องของสงครามเขาดอก เฮา
เฮาบ่เกี่ยวดอก
เฮาอยู่ไกลอยู่
ผู้เพิ่นอยู่พุ้นเพิ่นก็บ่เกี่ยว เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน เพิ่นมีโอกาสเพิ่นเห็นคลิปเฮาเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็คอมเมนต์มา ก่อนสิฮู้
เพิ่นยังติดตามอยู่เนาะ
แม่น
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นล่ะเนาะ
จังซี่เด้หมอ
อิหยัง
แฟนคลับท้วงมาว่าพ่อใหญ่เตี้ยไปไสว่าซั่น อ๋อ บ่เห็นพ่อใหญ่เตี้ยหลายคลิปแล้ว
โอ้ย หมอเอ้ย มันธุระมันมีหลายอย่าง เฮายาก
ไปจังใดล่ะ มันยามไปถ่ายคลิปก็ไปกับปุ้ย
เออ
เออ คันเอาพ่อใหญ่เตี้ยไปนำ บัดนี้งัว
ควาย
แม่ออกงัวกับควาย แม่ออกแก้วก็สิเอาบ่ไหว
เออ ผู้เดียว
ก็ได้อยู่เอาซอยกัน
เอาซอยกัน เฮาก็ทั้งสวน ทั้งงัว ทั้งควาย
บางมื้อดูแล ก็แม่ออกแก้วเพิ่นก็ไปนำ
เออ คันเพิ่นว่างอีหลีดอก เพิ่นจั่งได้ไป
เออ
เอามันง่ายนะ
แม่น อย่างมื้อนั้นเริ่มไปอุบลเนาะ เออ ไปอุบลก็
โอ้ อุบลเฮานี่ เสียใจเนาะ บ่ได้ไปนำหมู่
อยากไปเด้อ
อยากไปอยู่แหละ มันราคายากนี่ติ
อุบลไปก็คืออรนุชหลานสาว เอิ้นไปถ่ายทำสารคดี
เอ๊ะ อรนุช อรนุช ลูกพ่อใหญ่นพดลนี่เนาะ
เออ ลูกสาวเดียวกันนั่นน่ะ สาวพ่อใหญ่หนวด เอิ้นเข้าไป คนเอาไปประมาณจักสามคนนี่ล่ะ สามคนหรือสี่คนปะ
เออ มีไผแน่ๆ เอ่ย
ที่เขามาบัดนี้
เออ ที่เขามา
คนเก่าๆ เนาะ
คนเก่าๆ ซุมเก่าเพิ่นล่ะวะ
เมื่อเขาไปก็มีเฉลิมพร
โอ้
พี่ต๋อง
ต๋องนี่คือนพรัตน์แม่นบ่
แม่นตั๊ว
โอ้ โอ้ ฉายาเพิ่นต๋อง
ต๋อง ต๋อง
เออ
น้อง
น้องชายเพิ่น
น้องพ่อใหญ่หนวด
น้องพ่อใหญ่หนวด
น้องตั๊วนพรัตน์ ดวงพร
โอ้
ใส่นามสกุลนำกัน
นามสกุลเดียวกันเนาะ
นามสกุลเดียวกันเด้ แข้วเหลือสองเหลี่ยมหมอ
อ๋อ
อ้าย
ยังไคกว่าเฮาอยู่เลย
เออ
เฮาทั้งเทิงยังเหลือเหลี่ยมเดียวเลย
อันนี้ทั้งใต้ทั้งเทิงบ่มีเด้เนี่ย เหลือทั้งใต้สองเหลี่ยม
โอ้ย โธ่ ฮักกว่าเฮาติล่ะ
จ้า พี่มาไม่พบลัดดา
เสียงฟ้าวเลย
เสียงฟ้าวเลย
<laughs>
แต่ก็ยังคงความมีมนต์เสน่ห์อยู่ พี่ต๋อง นพรัตน์ สองแล้วเนาะ สามน่ะ คือรุ่งเรือง
ไผวะ
ลานปทุม ลานปทุม
รุ่งเรื่อง ลานปทุม
รุ่งเรือง ลานปทุม
โอ้ นี่เฮาไปบ่ทันดอกหมอ
โอ้ย คันโตทันก็สิโพด
เอ้า
เฮาไปอยู่ก่อนโต เฮาก็ยังบ่ทันลาว
แม่นบ่
แม่น ลาวลงไปก่อนแล้ว
บ่เห็นหัวหน้าลาวนะ
รุ่งเรือง ลานปทุม เจ้าของเสียงเพลงแม่เสื้อแดงบ่ แม่เสื้อแดงกับบั้นท้ายบะ แก้มก็แดง บั้นท้ายก็บะ
เออ มันได้ยิน
เฮาเข้าไป เฮาได้ไปร้องอยู่เพลงนี้ก็ได้
ได้ยิน
เป็นเพลงเก่าของ
ติดหูอยู่
เป็นเพลงเก่าของรุ่งเรือง ลานปทุม
ติ
หน้าตาลาวหนุ่มๆ อยู่เด้
เนี่ย ลาว เพิ่นคือบ่ออกมาให้พวกเฮาร้องพวกหยังนี่
เฮาเห็นทีแรกเฮาก็บ่รู้จักลาวเนาะ เฮาก็ว่าลาวเป็นน้อง รุ่นน้องเฮาหมดแล้ว เหลียวเบิ่ง
โอ้ คนยังหนุ่มเหมือนเฒ่า
หน้าตาหนุ่มๆ หน้าตาสุขภาพดี
เขาเจ้ารักษา
รุ่งเรือง ลานปทุม
เขาเจ้ารักษาสุขภาพเขาเจ้าดีมากเนาะ
แม่นแม่นแม่น ก็รุ่นเดียวกับพวกพี่นพรัตน์ รุ่นพี่เหลิมพุ้นละ
สิแม่น
นางเอกกระป๋อมกล้ามากโลกคนแรกนี่
เตี้ย โอ้
เล่นก่อนไอ้เจ้ย
เล่นก่อนสาวเจ้ยเนาะ
แม่น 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 ก็ได้ไปคุยไปนั่นกัน เพิ่นเอิ้นไปสัมภาษณ์นั่นล่ะ สามสี่คน ให้ไปนั่งกินข้าวกินปลาร่วมกันนั่นล่ะ ได้ไปถ่ายรูป เฮานี่แหละสัมภาษณ์ก่อนหมู่ ถ่ายเฮาก่อนหมู่ แล้วก็มีพี่เหลิม มีนพรัตน์ พี่รุ่งเรือง ลานปทุม มันก็เอาเอิ้นเข้าไปเรื่อยๆ ดอก เทื่อละมื้อละสามสี่คน นั่นล่ะ
ซุมอันศิษย์เก่าเพิ่นว่าซั่นเถาะ
ซุมศิษย์เก่าๆ
อ๋อ
ซุมรุ่นบุกเบิกตั้งแต่สมัย
รุ่นบุกเบิก
มัดขาโต๊ะ เสาโต๊ะโรงเรียน
เสาโรงเรียน
เพชรเวที
เพชรเวที
รุ่นเก็บ 3 บาท 5 บาท
<laughs> เก็บสิแม่นอยู่ สมัยก่อนเก็บ 3 บาท 5 บาท ไปเอาโต๊ะโรงเรียนมา ตั้งมัดขาติดกันเป็นเวที
แม่น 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 พวกอนุรักษ์ก็ถามหาโตอยู่
เตี้ย
โอ้ย อยู่นำกันนั่นล่ะ ไปตีกลองให้ซั่นดอก ตีกลองแล้วงานบ่ได้เล่น มันบ่มีงานก็เลยอยู่นำกันนั่นตั๊ว บ่มีแนวเฮ็ด เบิ่งงัวเบิ่งหยังเฮาก็ได้วางสิล่ะ เบิ่งงัวถ่าอยู่หั่นล่ะ ได้ว่างมื้อใดก็จักมื้ออยู่นำกันจั่งได้เบิ่งซอยกัน
เพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังล่ะบัดนี้
พี่นพรัตน์ก็บ่เฮ็ดหยัง พี่นพรัตน์น่ะ
ตะกี้คือว่ารับเหมาก่อสร้างก่อหยังไปตะกี้
ลาวก็รับ ก็สิเฮ็ดเดี๋ยวนี้แล้วว่าลาวบ่เฮ็ดหยังถามอยู่
สิแม่นอยู่บ่จักเนาะ
เพิ่นก็สำบายอยู่เด้ ลูกเต้าเพิ่นก็เบิ่งแยงละ
โอ้ ใครอยู่ ใครอยู่
แม่บ้านลาวก็อยู่เมืองนอก อยู่ฮ่องกงบ่ อยู่
อยู่ไสล่ะ
ว่าอยู่เมืองนอก
ว่าแต่ฮู้ ฮู้แต่ว่าไปนอก
แม่น
ไปโดนนั่นละ
อยู่สำบายดอก สุขภาพลาวก็ดีอยู่ เสียแต่ว่าแข้วบ่ยัง
บ่เป็นหยัง ว่าแต่ชีวิตยังอยู่
แม่น
บ่ยังก็ซ่างหัวตัวแข้วก็ได้ กินข้าวยังแซ่บๆ ก็สิเลียตัวเนาะ
ผมเอาแล้ว ดีเดียว ดีเดียว เดียวตัว
เออ
นั่นล่ะคือแฟนคลับเพิ่นถามมาว่าอาจารย์เตี้ยก็บ่เห็น อยากไปจังได๋มาจังได๋ว่าซั่น
โอ้ย
ก็อยู่นี่ล่ะวนเวียนอยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง โดนๆก็จังสิมาคุยกันมื้อนี้อยู่ ปีนี้คือส่ง
ส่งหนาวส่งเย็น
อากาศ
อากาศมันเปลี่ยนแปลง มันดีล่ะ มันบ่ฮ้อน
มันสิกลับตาลปัตรได้จังหน่อย
แม่น
เผลอๆ แถวเวียดนามมันก็สิมีหิมะลง
หิมะลงแล้ว จักหน่อยนี่เขามาลาวติ
มันเริ่มมีแล้วเด้เวียดนาม
เออ เริ่มมีแล้วเด้เขาว่า
ใกล้มาแล้วเด้ ใกล้เฮามาเลยเด้ บัดนี้เฮาก็ไปหั่น เฮาก็ไปเห็นหม่องพวกโตซ้อมดนตรี
หม่องเก่าล่ะ
หม่องใต้ หม่องบ้านหลังน้อย
มาหลังไอ้เพิ่นให้
ทางเทิงแม่น
มันหางเครื่องอยู่
หางเครื่องอยู่
ทางใต้แม่นนักดนตรีซ้อมกัน
หม่องนักดนตรีซ้อมกัน
โรงซ้อมเพิ่นตัวนั้น
หม่องซ้อมหม่องหยัง ข้างหลังก็มีห้องน้ำหยังคือเก่าล่ะ แต่ว่าก็ทรุดโทรมแล้วทางหลัง
ก็โทรมแล้วหลายปีเนาะ
เพิ่นก็ตกแต่งทางในแน่ เพิ่นสิเฮ็ดพิพิธภัณฑ์เด้ มีโครงการอรนุชว่า
แม่นๆ โอ้ ความคิดลาวดีอยู่
สิเฮ็ดฮอดรูปปั้นพุ้นเด้
โอ้
รูปปั้นอาจารย์ รูปเหมือน
ปั้นอาจารย์ รูปเหมือน
แม่น เฮ็ดไว้ให้ลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหา รุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นหยังก็ซ่าง ได้
ไปเห็น
ไปเบิ่ง ได้ไปชม
ชม โอ้ ดีเด้อ
ว่าประวัติศาสตร์ศิลปินอีสานนี่ จบแค่ ป.4 นี่สร้างตนเองได้มาถึงขนาดนี้
ขนาดนี้
จังซี่นะ
แม่น แม่น
ก็ฮอดได้ประวัติลาวก็ฮอดได้เข้าเฝ้าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เข้าเฝ้าจนได้ตั้งชื่อว่า
เข้าเฝ้า
จนได้เอาพิณไปถวายนะครับ ไปเข้าเฝ้าพระพักตร์ เอาพิณไปถวายเพิ่น
เอาพิณไปถวายในหลวง
ถวายในหลวง ร.9 เพิ่นก็มาเบิ่ง มันก็มาดีดเปล่งเปล่ง ธรรมดาเพิ่นก็เก่งดนตรีอยู่เด้เนาะ
เออ โอ้ย
เพิ่นเป่าแซกแม่นบ่
ตีสากล
เพิ่นทรงเป่าแซก เพิ่นก็มาทรงพิณ เปล่งเปล่งสามเทื่อ จั่งว่า เพชรเขา แล้วยื่นให้นพดล อาจารย์ก็ถือคำนั้นมาใส่ เพชรพิณทอง
เพชรพิณทอง
นั่นคือที่มาของชื่อเพชรพิณทองนะครับ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ ก็มีถ่ายรูปหม่องนั้นหม่องนี้ ก็ไปถ่ายรูปผู้อาจารย์แหน่ ถ่ายรูปแม่พันธุ์แหน่ มุมนั้นมุมนี้ มุมของเสื้อผ้าเพิ่น เสื้อซาฟารี เสื้อสูท เสื้อหยังเพิ่นก็เฮ็ดไว้ แต่ให้คนชมคนเบิ่งนั่นล่ะ มีชุดหางเครื่องนำนะครับ ก็คือเห็น เอาไปเขาก็คือเห็นแต่หน้า โอ้ย เสียดายหมอเตี้ยมานำตะไคร้ว่าซั่น
เรื่องหนังเครื่องคนถามหาไอ้แหลม แหลม
ไอ้แหลมนั่นเสียแล้วเด้อ
นี่เด้อ
ไอ้แหลมวินโล
แหลม
วินโลเนี่ยเป็นแฟนเบิด
วินโลเป็นแฟนเป็นคอนวอย
เออ
กับไอ้แหลม สาวแหลมนี่ โอ้ย เต้นดีตัวหาว เพิ่นนี่
เต้นดี
เออ ผัวหั่นเสียก่อน เมียเสียทีหลัง
บ่เสียดอก คือตายไป
คือตายนั่นล่ะ คันเสียมันหาเห็นละปานนี้
คันเสียก็มันต้องหาพ้อกับซ่อม อันนี้มันตายทั้งผัวทั้งเมีย
ทั้งผัวทั้งเมีย
บักอันนั้นก็ตาย บักลำปางอะ
ลำปางก็ตายแล้ว
บักหลอดน่ะ
บักหลอด บักอัน
อีเบ้าเด้ อีเบ้า
อีเบ้ากับเมียทองจันทร์ สอนไสนี่ อีเบ้า
เด้
เอ้า
แม่นบ่
เออ เดี๋ยวอีเบ้า อีเบ้า
นี่ก็แฟนคลับอยากให้ไปหาอยู่ แล้วก็พิกุลขวัญเมืองก็ฮู้ว่าไปบ่ทันได้
โอ้
ฮู้แล้วว่าอยู่ไส อยู่ไกลนำแน่
ไปยากมายาก
ครับ ลาวบ่ทันพร้อม ก็คือช่วงนี้บ้านเมืองบ่ปกติล่ะ แม่น กับกำไลพัชรา
กำไลพัชรา ปณิดา
โทรหาเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โทรหาเบิดแล้ว แต่ว่าให้มันบ้านเมืองมันเข้าสู่สภาวะปกติจักหน่อยก่อน ว่าซั่น จั่งมาเด้ออา กำไลคือกัน กำไลก็ว่าให้ย้อมผมเนี่ยอา
โอ้ เฒ่าแฮง โอ้ย
อีกหนึ่งผู้หนึ่งก็ลำดวน ภารดี
เออ
หรือว่าไอ้อ
อ๋อ อยู่อุบลนี่ละ
นี่ละ อยู่อุบลนี่ละ
โตไปมันโตบ่ได้ขึ้นพ้อเนาะ
พ้ออยู่ โทรหาอยู่
โทรหากันอยู่อะ
ข้อเมสเซนเจอร์หา
โอ้
เพิ่นบ่รับสาย เพิ่นมาธุระขอนแก่นบัดเลยแท้
โอ้ แต่แท้ตอนที่คุยกันกับตัวว่าเพิ่นอยู่ขอนแก่น
เฮากลับมาขอนแก่นแล้ว เพิ่นเลยโทรขึ้นมา แล้วก็มื้อนั้นว่าสิตั้งใจไปหานั่น นายกหำนำ <coughs> นายกหำก็บ่อยู่ ไปธุระกรุงเทพฯ โทรหา
เออ
บัดนี้ก็อ้ายวิเศษกับจีรวรรณนั่น เฮาโทรหาทั้งผัวทั้งเมียล่ะ ก็บ่รับสาย จักอยู่หรือบ่อยู่ แล้วก็บ่เห็นโทรขึ้นมา ก็เลยบ่ได้ไป
นี่
บัดนี้เฮาสิพาตัวไปหาเทียนมัทุรสอยู่ดอก
เออ
ต้องไปหาเทียนมัทุรส ปณิดานำ
เทียนมัทุรสกับปณิดา
แม่น
แม่นๆๆ
ที่ว่าแฟนคลับเพิ่นแนะนำมา เออ แล้วก็สิไปยามบ้าน นั่นก็เมียอาไฟ
อัน
เมียอาไฟ
เมียตายบ่คือเมียตาย
แม่ตุนมื้อนี่
ตาย
ตายดิ
เออ
อ๋อ
สนธิสมมาตรก็อยู่ไกล
สนธิสมมาตรก็อยู่ไกล
อยู่ไกล อยู่กรุงเทพฯ พุ้นล่ะ
อยู่กรุงเทพฯ โทรหาอยู่
เอาแน่นอน
ไปถามข่าวทองไม้มา
เออ ทองไม้มาลีพวกนี้ล่ะ
เออ
เพิ่นก็ว่าให้แนะนำไปเบิดแล้วล่ะ ก็สิค่อยทยอยทยอยไปล่ะพี่น้องเอ้ย คือคันปุ้ยบ่หยุด บ่พักงานก็บ่มีผู้พาไป ขับรถผู้เดียวมันก็บ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ เออ เพราะว่ามันสายตาบ่คือเก่า
ขวัญตาฟ้าสว่าง
นั่นก็ โอ้
ขวัญตาฟ้าสว่าง
สิไปบ่ได้ละอยู่ศรีสะเกษพุ้น
บ่เห็นเนาะ
แล้วก็พุ้นล่ะ คุณแม่ ย่าแม่บานเย็นศรีวงศาหมู่นั่น
เออ
สิไปหาเบิดนั่นล่ะ นะครับ
สัจวรศรี
เออ มื้อนี้ก็อยู่เถียงนานี่ละ
ง่ายอะ
ผู้ลางคน โอ้ เพิ่นว่า บ่บอกหม่องเว้าแน่ แต่ละเทื่อ แต่ละเว้า แต่ละคลิปว่าซั่น อยู่เถียงนาหม่องเก่า หม่องที่เฮา อยู่นอนเลี้ยงกินข้าวแลงข้าวงายอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าเฮาแย่อยู่เลย
ไปหยัง
ไปโรงพยาบาลสองเทื่อนี่
ไปหยัง
โอ้ย ไปโรงพยาบาลฟังสองเทื่อนี่
ไปเฮ็ดหยัง
เจ็บท้องติ
บ่ ห่วย
ไปหยัง
ไปหาบักแมน
ไปหาบักแมน
เออ
เอ้า แมนมันได้เข้าโรงพยาบาล
บ่
ไปหยัง
ไอ้ปิ๋วหั่นไปโรงพยาบาล
อ๋อ
ลงมาบ่ได้ บักแมนเนี่ยขับรถแดงไป ให้ปิ๋วขับรถมา
เออ
ไปรับบักแมน <laughs> บักแมนไปรถมา ไปเที่ยวแรก เที่ยวแรกก็บ่เห็น
เออ
กลับมาหน้า เที่ยวสองไปอีก บักแมนกลับมาแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้เข้าโรงพยาบาลสองเทื่อว่า
ได้เข้าโรงพยาบาลสองเทื่อ ว่ามันเจ็บท้องติ
บ่นะ
อันให้ถามแหน่
หยัง
ตอนอยู่นำอาจารย์ เวลาเฮ็ดงานอยู่นำกัน รู้สึกว่าเคยมีไม้เบื่อไม้เมากันอยู่ห่าลางเทื่อ
โอ้
ฟัดกันเรื่อยอยู่บ่
ฟัดกัน
บางใดฟัดที่ว่าทรงหนักๆ จักหน่อย
หนักแฮงหั่นแม่นอยู่
บ่แม่นช่วงออกเด้
บ่แล้ว
ก่อนสิออก
ก่อนสิออก โอ้ มันโดนตั้งแต่วงยังเวิร์กอยู่นะ
ยังเวิร์ก
วงยังเวิร์กอยู่ ตอนบักพงษ์ภูธรก็อยู่นำกันเด้
พงษ์ภูธรนี่แสดงว่าเฮาบ่อยู่แล้ว
โตไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้ว พงษ์ภูธรมาอยู่หั่น
เอาพงษ์ไปอยู่
อยู่โรงหนังรังสิตเธียเตอร์ พอ <coughs> เริ่มสิเล่นรอบเที่ยง
รอบเที่ยง ตั้งกลองได้เรียบร้อย
ตั้งเรียบร้อย ขึ้นเวทีแล้ว เต็มตัวขึ้นเวที เขาไปก้มหัวคำนับท่านผู้ชมแล้ว นั่งตำแหน่งไปตำแหน่งมันแล้วเด้
อ๋อ
เช็คซาวด์บัดนี้
เริ่มสิเล่น
เออ เริ่มสิเล่น เช็คซาวด์
เช็คซาวด์ ค่อยๆ นั่น
เช็คซาวด์ เฮาก็เช็คไปธรรมดาเฮานี่ล่ะ ตีกลองเบิ้ล เบิ้ล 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 ไปแล้วปุ๊บ ลุกขึ้นมา ตีพ่อตีแม่แฮงเด้อ ว่าซั่น
เออ
อ๋อ เอาไปหยังเฮาว่าซั่น
เออ จักอารมณ์เสียมันแต่ไส
จักอารมณ์เสียมาแต่ไส บักเขือกับบักแตงเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่
โอ้
บักแตงกวากับบักเขือ วิ่งมาหน้าเวทีเลย
ดึงใส่ตัว
ผ่าน เออ บ่ถืกเฮาแล้ว
ลวงไปเลย
ลวงใส่พ่อสนิท
ลวงใส่พ่อใหญ่ดิด
เป่าแซกกัน
พ่อใหญ่ดิดเป่าแซก
เออ พ่อใหญ่ดิดลุกขึ้นมา บอกได้วะ
<laughs>
มีบักแตงมาแล้ว <laughs> เฮาเลยสิไปหาเพลงก่อน เฮ้ย มันว่าอะไรวะ
เฮ้ย
นี่ว่า มึงเป็นหยังวะ เพิ่นก็เว้าให้ภาษาเพิ่นล่ะ
เออ
เฮาก็ทำใจ โอ้ กูจะอยู่ได้ โอ้ คือหนักแท้ บ่เคยมีเทื่อน่ะ ลาวอารมณ์เสียมาใส่ บ่ฮู้คือกัน พี่เฮา
ตีส่ำเก่าอยู่นะ ว่าตี
เออ มันก็ตีส่ำเก่าอยู่เนาะ มันอยู่ในโรงหนังเนาะ
ปุ๊บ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 
เออ บ่เล่นเลิกแล้ว
เออ
แม่พันธุ์เลยเอาอันย่างมาหาว่า อัน
แม่พันธุ์ฮู้แล้ว
เฮาเตี้ยว่าซั่น อัน บ่เป็นหยังเด้อพ่อเราอารมณ์เสียว่าซั่นเราซีเรียสเราหงุดหงิดเพิ่นมาแต่ห้องอัดเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเพิ่นบ่ได้นอน เพิ่นว่าโอ้เฮาว่าสิไปได้ไดตอนนั้น
สิลงตะบุดแล้ว
มันบ่มีสาเหตุเลยนะเอ้ย
เออ
เออจักเป็นหยังนะ
กวางก็เฮ็ดคือเก่าอยู่
เออบ่มีสาเหตุเลยนะบ่มีเหตุผลจึงจะสิมาจัง
คุ้มสิขึ้น
คุ้มสิขึ้นก็ขึ้นนะเออ แม่พันธุ์ก็มาปลอบใจเมียเราน่ะเออครับครับฮู้แล้วเพิ่น เออเพิ่นเราง่วงนอนเราว่าซั่นเท่านั้นล่ะเฮ้ยหมอ
เออ
ก็เลยดีมาเลยเออ
เออ
แล้วก็ให้ตบเป็นปลอบใจ
เออ
เงินนั่นล่ะ
เออ
เอา
ตำแหน่งติบัดนี้
เออ
เออ เงินขึ้นปานใดกว่าเก่า
ขึ้นอีกเก่าอีก
ให้บ่ได้กูก็บ่หนี
ให้บ่ได้กูก็บ่หนี ด่ากูก็บ่หนี
เออ เงินมันได้หลายเนาะ
สิหมุนสิซนสิสู้อยู่หั่นนะ เออ ด่าก็ซ่างกูได้เงิน <laughs> มันอยู่บนเรื่องตัวนี้เด้ เออ
อยู่ในย้อนเงิน
แต่ว่าหยอกหน้าเวทีหยอกเรื่อยอยู่ ความผิดพลาดเฮานี่ ออกเข้าโรงหนังมื้อแรกนะ เฮานี่ เฮาสิโดนด่าอยู่ 5 มื้อ
เออ
คือเพลงเรานี่ เราสิบ่ได้ประกาศชื่อเพลงมา
เฮาบ่ฮู้จัก เฮาเคยเล่นอยู่แต่ว่าช่วงนี้ฟังเจ็ดผลงานเพลงรวดนะครับ เพลงแรก จากนักร้องสาวในนามอิหยังก็ว่าไป
เออ เป็นคอนเสิร์ตแม่นบ่ล่ะ
คอนเสิร์ต
อันนี้เราบ่ได้ไหน เออ เราเว้าไป เขาในทำนองเนื้อเพลงไปเลย เฮาจับจุดเงี่ยง ฟังตั้งใจ มือนี่มันอยู่จังซี่ล่ะ
จอบมันต่อ
เออ จอบ เขาก่อนก็ผิด แม่ง เขาไว้ใจ
เขาไว้ใจ
เออ เขาบาดเขาซาก เขาซากแม่งนี่ ยังมื้อหนึ่ง มันมีแนวสิเว้าหลาย
เออ
อยู่โรงหนังคลองเตย
เออ
เฮาก็ตั้งใจคักว่า
เออ
เราผ่านมา เราบ่มีแนวสิเว้า <laughs> เฮาก็
เออ
<laughs> หัวขวัญกันเนี่ยไปเลย <laughs> ตอนเมียขำนั่นแหละหน้าเวที
เออ
น้องนั่นก็
เอ๊ะ ก็บ่มีแนวสิบอก
เออ ไม่ ถ้าสิเข้าช่วงใดนะ
แต่ว่าหันหลังแล้วว่าซั่น
หัน
หลังให้คนแล้ว
เออ หันให้คนแล้ว
หันหลังให้ผู้ชมแล้ว
เออ เราหันหน้าไปเฮาเบ้อ
แสดงบ่ได้ใจเพิ่น
เออ บ่ได้ใจเพิ่น
เด้บ่เฮ็ดใส่
เฮ็ดใส่นะ โอ้โห โอ้ย หามื้อ
ซุ่มหมู่นี่หัวคน
เออ ซุ่ม อันซุ่มดังตีมกันหัวควันหมดแล้ว สำลัน สำลันเจ้าคือกล้าเฮ็ดไว้ โอ้ย เฮ็ดจังได๋มันบ่ตั้งเฮ็ดนี่เด้
อยู่มากันคือ
แลบลิ้นใส่กัน โอ้ย เด็กน้อยว่า ตอนรอบเที่ยงมาเพิ่นก็ดีดอก
ผู้เบิ่งเพิ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นก็ว่าเล่นมุก
เออ ผู้เบิ่งก็ว่าเล่นมุกกันเต็มบ่
เออ ผู้เบิ่งก็เนี่ยวงตลกเนาะ เขาก็ว่าตลกไปตัว
แม่น
เออ จังได๋
เออ นี่แหละครับ มากะให้มาเว้าเรื่องเล็กๆน้อยๆจังซี่ล่ะ
ครับ
เหตุการณ์ที่มันตื่นเต้นที่มันทางที่ก็ถือว่าธรรมดาถ้วยกับบ่วงนะครับคือผัวเมียนำกันนี่ล่ะ
แม่น นี่ล่ะ
กับลูกกับพ่อมันก็มีกระทบกระทั่งกันธรรมดา
มันก็มีธรรมดาแหละคือลิ้นกับฟันนี่ล่ะ
เห็นกับฟันน่ะ
ว่าวงการได้
มีศพเจ้าของยังกัดลิ้นเจ้าของก็ยังกัด
ของยังกัดเนาะดันถือใจเนาะ
นี่ ตะกี้เฮาก็นั่นอยู่คือกันล่ะแต่ว่ามาคิดแล้วก็โอ้
แล้วครับ
มันเป็นของธรรมชาติ
แม่น
เป็นเรื่องของธรรมดา แต่มันมาแห้งๆอีหลีก็คือมันอดบ่ได้ก็คือจังซี่ล่ะวันที่
อืม
14มีนาล่ะ
อืม
ถึงมันถึงจุดมันซะไป
อัน มันเหลืออดแล้วล่ะเอาแต่ว่ามันกดดันหลายเติบอยู่นะ
เอาคือมื้อนั้นเฮาได้เว้าแล้วไปก่อนวันที่14มีนา
เว้าแล้ว
ตอนโอ้เว้าแล้วนี่เนาะ
อืมเว้า
ตอนเราย่างออกมา ตอนโตสิลงจากกอง
อา
6 ทุ่ม
เออ
เราเอาไม้ตะพดฟาด
เออเว้าแล้วเว้าแล้ว
เว้าแล้ว
เออแล้วเพิ่น
ครับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับกับแกล้มกับแกล้ม
กับแกล้ม
กับแกล้ม
<chuckles>
<laughs> ที่ว่ากับแกล้มเด้อพี่น้องเด้อผู้คิดฮอดจานเตี้ยก็เห็นแล้ว
ครับผมคือเก่าล่ะครับผม
อยู่ดีมีแฮงคือเก่า
แม่น
อยู่นำกันฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะ
แม่ กันนี่ล่ะ
ก็สิ
มีหยัง
เบิ่งเลี้ยงงัวเดี๋ยวงัวควายก็สิออกลูกมาเรื่อยดอก
เออ
สิ <chuckles> ปีนี้ได้ละ11
มัน
12ตัวแล้วล่ะ
เออ
กับควายพร้อม
อีนาก็สิตื่มตัว
น่าก็สิเติมตัวบาดนี่
ว่า
จน
ก็สิขึ้นยากหนาวดำหน้านี่แล้ว
สิได้เป็นของเจ้าของเป็นตนเป็นตัวอยู่ดอก
เออได้อยู่ดอก
อืมสิมีแม่เนาะ
เลี้ยงไปนำออกดอกออกผลมากก็สิเป็นน้องเจ้าของไปนำตัวเลี้ยงไปนำ
นั่นแหละเดี๋ยวมานำ
ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ
ครับ
หลายอยู่หลายอย่างอยู่ผู้อย่างหนึ่งเพิ่นก็ว่าพิธีกรตอนไปสัมภาษณ์ก็เว้าลบหน้าลบหลังอยู่เด้อว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มาโอ้ยมันดี เพิ่นติมาก็ติเพื่อก่อ เฮาก็สิได้คอยปรับปรุงเฮาก็บ่แม่นอาชีพทางด้านนี้เนาะ
ครับ
เฮาก็ถือว่าเป็นการมีแต่เล่นกันหน้าเวทีไปแทนที่สิไปถามสัมภาษณ์ให้พวก มันก็บ่แม่นธรรมดาเด้ไปถามคนทางเที่ยก็ มันคิดพ้อความหนึ่งบัดนี้เว้าไปเว้าไปมันเลยคิดพ้อย้อนหลัง อดลบมาถามบ่ได้จังซี่นะ
อืม
บัดนี้ก็สิคอยปรุงแต่งใส่รสไปนำ
เว้าหวานบ่เป็น
นะครับ เว้าหวานบ่เป็นครับผมเป็นคนเว้าตรงๆจังซี่ล่ะ
คนเว้าขวัญภาษา
ขวัญภาษา
<laughs>
เว้าแต่ว่าจริงใจ
เว้าแบบจริงใจออกจากใจจริงแล้วก็จริงใจ
บ่มีว่าแถลงแปลงวาด
อืม
คิดเบิ่งว่าหมู่อยู่บัดนั้นที่แรกเขาก็ซัง
อืม
ความเว้า
หมู่ได้ยินคำเว้าที่แรกข้านี่เว้าบ่ม่วนแท้สิว่าจั่งซั้นล่ะ
เขาซัง
บัดอยู่นำกันไป
แต่เดี๋ยวนี้เขาฮอดติดต่อฮอดดูแล
เดี๋ยวนี้นี่ แหมหมู่อยู่อเมริกาอ้ายสีมุมนี่พ้อกันที่แรกไปโชว์นี่หมอเล่นที่แรกเบิ่งที่แรกอยู่เมืองนิวยอร์กโอ้อยู่แคลิฟอร์เนีย เมือง หยังน้อ เนี่ย ลืมไปแล้ว
สร้างเนาะ
เขาเบิ่งทีแรกเขาซัง แต่ว่าบ้านเขาอยู่เท็กซัส เขามายามพี่น้อง เขาเบิ่งมื้อแรกเลย โอ้ ซังแฮงหลายบักห่านี่ว่าซั่น ซังตอนใดวะติ ตอนพี่น้องเอาเงินมาให้ บานเย็นมาให้ไปก็ซัง เฮานี่ก็ทำท่าไปญาดเอานะ แล่นไปญาดเอา จับเอาก่อน จับก็คืนให้เขาเจ้าเบิด เฮาเป็นการเล่นเนาะ คือว่าเฮาไปเล่นหน้าเวที เล่นมุกเล่นหยังไป แต่หมอสี่มุมนี่ซังแฮง
หมอคิดว่าเฮาเอาอีหลีเนาะ
ซังว่านิสัยบ่ดีบักห่านี่
นิสัยบ่ดีติ
ย่างเมือเลย มันบ่เบิ่งจบเลย มันย่างเมือนอนเลย
เออ
บัดนี้ปีต่อมาได้ไปหามัน ไปหาหมอสี่มุม ไปเท็กซัส ไปบ้านมันเลยบัด หมออำค่า เมืออยู่อามาริโล พาไป ไปเห็นหมอสี่มุม มันรู้จักเฮาแล้ว แต่เฮาบ่รู้จักเขา
อ๋อ เนาะ เฮาเป็นผู้เล่นเนาะ
เออ เฮาเป็นผู้เล่น
เขาเป็นผู้เบิ่งเฮา
เออ หมอว่า บักอันนี้ตั๊วมาเล่นอยู่อันนั้น บ้านพี่น้อง พยายามไปเบิ่งมัน เฮาเหลียวเบิ่งมัน เฮาก็ เฮาคิดซังในใจกันว่ามันเป็นหยังบ่ค่อยปาก ผมยาวๆ เว้าก็บ่เว้านำหมู่ บักนี้ก็เป็นตาซังแท้ว่ะ หมู่ซุมอื่นเขาคือเว้านำกูดีแท้ว่ะ
แถมแท้ๆ มันซังโต
มันซังเฮาแล้ว มันเคยเห็นเฮาแล้วนะ
มันบ่ถือกับตาตัวแล้ว
บ่ มันนั่งหันเว้า มันบ่เคยปากหยังเสย บาดนี้พอคุยกันอยู่บ้านหมู่บ้านหมอสู้แล้ว ยามมื้อแลงหมออำค่าพามานอนเฮือนมัน เอา
อ๋อ มานอนเฮือนบักมันซังโตนั่นล่ะ
เออ บักสี่มุมเนี่ย มันบัก เอาอำค่ามันก็บ่ว่า บ่ถามหรอกว่า บักอำค่าคือพากูมานอนบ้านบักนี่เนาะ บ้านนี้วะ ก็ว่าบักสี่มุมมันน่ะ บักสี่มุม ได้มานอน เลยมาอยู่นำกันแล้วก็ได้สัมผัสกันใกล้ชิด เกิดฮักกัน เต้าซุมื้อนี้ ไปนอนเฮือนมันกินข้าวมันอีก
อ๋อ
นอนฟรีอีก บ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ มากินข้าวกูอีก มันว่า นี่บ่ มันเวรกรรมมันมีจริง มันมีชาติหน้า
มันว่าซังกันใดมันได้อันนั้นนะ
เออ กูซังมันแท้ๆ มันได้มาอยู่นำกู มันว่า
เฮ้ย กลายเป็นอันผูกพันกันเลย
เลยเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน
เออ
เดี๋ยวนี้กำลังแต่งตากสมุนไพร
สมุนไพรส่งหมอ
สิส่งให้หมอ ตากผ้ามันแห้งไปแห้งก็สิส่ง มื้อนี้แหละว่าสิไปส่งอยู่
เออ ส่งให้หมอซะ
ส่งให้หมอสี่มุม เงินบ่มีก็ส่งมาให้ใช้เลยตั๊ว
ใช่อยู่ดอก หมู่มี
เพราะว่าน้องปานุ่งมาหมูแน่ ตั้งหมอดำแน่ ฝากไปหาเสี่ยวตอนนั้นนะ ทองอิน ทองอิน ทองอิน
เออ ทองอินเอ้ย
เออ
คันเห็นอันลงเฟซลงยูทูบก็กรุณาสนใจกันเนี่ย
เออ
เออ ทักทายไปในเด้อ ทองอินเอ้ย
เออ
แต่กี้คือเว้ากันดีแท้ว่าสิบ่ถิ่มหมู่ถิ่มฝูง
เออ
มันจะไปอยู่หม่องนี้จังได๋ก็บ่เหลียวหลังกลับมา
ไปร่ำไปรวยไปเป็นเฒ่าแก่
ไปร่ำไปรวยเป็นเฒ่าแก่ เป็นเสี่ยตีกอล์ฟอยู่ประเทศนอก ลืมบักเตี้ยเนาะ บักพาตัวเดินหน้า เขาบอกว่ากูสิตอบแทนบุญคุณมึงคักๆ หมอว่าซั่น
<laughs>
มิดใจดี มันมีเวลาให้เฮาอยู่บ่ล่ะหมอ
ไปหาตีตะกอบ
ไปหาตีตะกอบหลาย หันมาทางนี้เด้อหมอเด้อ ฝากความไปหาทองอินแหน่ อยู่รัฐใดล่ะ
อยู่เทนเนสซี
อยู่ โอ้ อยู่เทนเนสซีติ
เทนเนสซี
เทนเนสซี เอา หมอ
ลุงทองอินคือยังส่งเว้าแฮงแท้ล่ะ
จัก
มันจังได๋น่ะนะ มันบ่ความเว้าของมันนะ
หมู่เพิ่น หมู่เพิ่น
หมู่ฮักหมู่แพงไปซะ กอดคอกันไป
เออ
ไปแทง เว้าเที่ยวแทงสนุกเนี่ย หัวขาดข้าว เงินบ่หมดบ่หนีจากโต๊ะ จนสุด ไผได้บัดนี้ โต๊ะ <laughs> โอเค เรานี่ละเพื่อนเอ้ย
เอาครับ คึดฮอดพี่ฮอดน้อง คึดฮอดหมู่ฮอดพวก บ่ว่าอยู่ในประเทศไทย บ่ว่าอยู่พี่น้องฝั่งซ้ายเฮา สปป.ลาว บ่ว่าอยู่ทางอเมริกา อยู่ทุกรัฐทุกเมืองทุกหยังก็แล้วแต่ ก็ฝากความคิดฮอดเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามช่องอาวแท็กซี่ หนุ่มบ้านนามาตลอดนะครับ ถึงว่าสิบ่เวิร์กบ่หลายก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อาวแท็กซี่ก็พยายามที่เฮ็ดตามพี่น้องคอมเมนต์มา ถึงว่าสิช้าแหน่ก็ขอกราบประทานอภัยนะครับ ช่วงนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ผมอาวแท็กซี่
ผมเตี้ยมือกลองครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ